สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับได้รู้จักเกี่ยวกับเรื่องของสื่อกราฟิกเพื่อการศึกษากันไปบ้างแล้วนะครับแล้วในตอนนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของวัสดุกราฟิกชนิดต่างๆนะครับว่ามันมันมีชนิดต่างๆนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับและในตอนนี้ครับเรียกว่าเป็นตอนที่7.2นะครับก็จะมีเนื้อหาย่อยๆด้วยกัน3เนื้อหาด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยเรื่องของแผนภูมิแผนส e n s ิ t แล้วก็แผนภาพครับ วัสดุกราฟิกนั้นมีอยู่มากมายหลายอย่างนะครับแต่วัสดุกราฟิกที่นิยมนํามาใช้ประกอบกันในการสอนนะครับก็มีอยู่ดังที่จะได้นําเสนอให้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักกันดังต่อไปนี้ครับวัสดุกราฟิกชิ้นที่1นนะครับเราเรียกว่าแผนภูมิครับแผนภูมิหรือภาษาอังกฤษใช้คําว่าชาร์ตนะครับแผนภูมินั้นเป็นวัสดุกราฟิกที่มีองค์ประกอบที่สําคัญก็คือเรื่องของสัญ,ญลักษณ์รูปภาพแล้วก็ตัวอักษรที่ใช้ประกอบในการบรรยายชี้แจง แล้วก็สรุปสาระสําคัญสําหรับแผนภูมินั้นนะครับก็เหมาะกับเนื้อหาที่ต้องการที่จะแสดงการเปรียบเทียบความต่อเนื่องกระบวนการรวมถึงความสัมพันธ์ขั้นตอนต่างๆเป็นต้นนะครับตัวอย่างของแผนภูมินะครับที่เราอาจจะได้รู้จักกันนะครับก็เคยเห็นกับนบ้างแล้วนะครับอย่างเช่นแผนภูมิต้นไม้แผนภูมิสายธานแผนภูมิแบบครอบครัวหรือว่าแผนภูมิแบบองค์การเป็นต้นครับ ลักษณะของแผนภูมิที่ดีนะครับก็ควรจะมีข้อสำคัญดังต่อไปนี้ครับ 1. ควรจะเป็นแบบง่ายแล้วก็แสดงแนวคิดเดียวนะครับอันที่2คือจะต้องมีขนาดใหญ่อ่านง่ายแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปนะครับประเด็นที่3ก็คือจะต้องใช้สีนะครับเพื่อเป็นการเน้นในจุดสำคัญสำคัญนะครับประเด็นที่4ครับควรจะมีภาพประกอบนั้นจะต้องเหมาะสมนะครับแล้วก็น่าสนใจนะครับและประเด็นที่5ครับ เนื้อหานั้นจะต้องถูกต้องตามความเป็นจริงนะครับประเด็นที่6ครับเนื้อหาแล้วก็คาบรรยายจะต้องมีความชัดเจนแล้วก็อ่านง่ายครับและประเด็นที่7ครับควรจะต้องมีการทบทวนในการใช้งานนะครับในเรื่องของการเก็บรักษาด้วยสําหรับเทคนิคในการนําเสนอแผนภูมินั้นนะครับก็มีสิ่งที่จะมาเล่าสู่กันฟัง8ประการด้วยกันนะครับประการที่1ตัวแผนภูมินั้นจะต้องมีความ หมายตรงกับเนื้อหาที่จะนำไปใช้ถ่ายทอด 2. ตัวแผนภูมินั้นจะต้องติดตั้งหรือว่าแขวนให้เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ไปถืออยู่หรือว่าไปยกไปยกมานะครับควรจะแขวนติดตั้งให้เรียบร้อยประเด็นที่ 3. ครับเวลาใช้นะครับจะต้องอธิบายตามลำดับขั้นตอนอย่างต่อนเนื่องครับประเด็นที่ 4. ครับขณะที่ใช้แผนภูมินะครับ ผู้ใช้น <im> ั wellness, ้นจะต้องหันหน้าเข้าหาผู้เรียนนะครับไม่ใช่หันหน้าเข้าหาแผนภูมินะครับประเด็นที่5นะครับเป็นเรื่องของการเน้นจุดสนใจนะครับถ้าจะเน้นจุดสนใจในแผนภูมิเนี่ยก็ควรจะเน้นด้วยสีหรือว่าขนาดนะครับหรือว่ามีการปิดหรือเปิดบางส่วนก็จะทําให้เป็นการเน้นจุดสนใจได้ครับประเด็นที่6ครับเวลาใช้แผนภูมินะครับควรที่จะให้ผู้เรียนนั้นมีส่วนร่วมในการนําเสนอหรือว่าให้เขาได้มีโอกาสได้ชี้หรือว่าได้บอก ได้เล่าในสิ่งที่เขาได้เห็นด้วยจากแผนภูมินะครับประเด็นที่7ครับอันนี้สําคัญนะครับเวลาท่านจะชี้แผนภูมินะครับควรจะต้องใช้ไม้ชี้หรือว่าวัสดุสําหรับการชี้อาจจะเป็นปากกาหรือไม้ชี้ก็ได้นะครับแต่ไม่ควรใช้นิ้วมือของท่านชี้ที่แผนภูมินะครับประเด็นที่8ครับการใช้แผนภูมินั้นสามารถใช้ประกอบกับสื่ออื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นสื่อเรื่องของภาพยนตร์นะครับหรือว่าวิดิทัศนะครับก็สามารถใช้ร่วมกับแผนภูมิได้เช่นกันครับ วัสดุกราฟิกชนิดที่2ที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับก็เป็นวัสดุกราฟิกที่มีชื่อว่าแผนสถิติหรือเราจะคุ้นชื่อกันในชื่อของคําว่ากราฟนั่นเองครับแผนสถิติ ity, นะครับเป็นวัสดุลายเส้นนะครับที่เน้นการสื่อความหมายในเชิงปริมาณแล้วก็ตัวเลขนะครับแผนสถิติ ity, นั้นนะครับในแต่ละเรื่องเนี่ยควรจะแจ้งที่มาของข้อมูลต่างๆด้วยนะครับท้งนี้ก็ที่จะเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับ ผู้ที่จะต้องการไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับสามารถไปศึกษาค้นคว้าต่อไปได้ง่ายขึ้นครับส่วนเนื้อหาที่เหมาะสมกับแผนสถิตินะครับก็ได้แก่เนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลเชิงปริมาณการเปรียบเทียบรวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลแบบต่างๆครับตัวอย่างของแผนสถิติที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับหรือว่ากราฟนั้นนะครับได้แก่เรื่องของกราฟวงกลมกราฟเส้นแล้วก็กราฟแท่งครับ ลักษณะของแผนสถิติที่ดีนะครับ 1. จะต้องมีตัวอักษรเส้นสีมีความชัดเจนแล้วก็น่าสนใจ 2. มีลักษณะดูแล้วเข้าใจง่ายไม่ยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนมากจนเกินไป 3. ต้องแสดงแหล่งที่มาของข้อมูลได้อย่างถูกต้องแล้วก็ชัดเจน 4. แผนสถิติที่ดีนะครับควรจะนําเสนอในลักษณะของการเปรียบเทียบหรือว่าแสดงความสัมพันธ์ของข้อมูลและ5ครับแผนสถิติที่ดีนะครับจะต้องแสดงข้อมูลในลักษณะของประมาณการนะครับไม่ใช่เน้นที่ความถี่ของตัวข้อมูลวัสดุกราฟิกอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เราอาจจะรู้จักกันนะครับหรือเคยเห็นกันมาบ้างนะครับอันนี้เป็นวัสดุกราฟิกประเภทที่3เราเรียกว่าแผนภาพ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า diagrams แผนภาพนั้นนะครับเป็นทัศนวัสดุอย่างหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นส่วนประกอบต่างๆของสิ่งของหรือว่าของระบบการทำงานนะครับอย่างเช่นการทำงานของลูกสูบรถยนต์การทำงานของเครื่องกรองน้ำหรือว่าส่วนประกอบของดอกไม้เหล่านี้เป็นต้นสำหรับเนื้อหาที่เหมาะสมกับสื่อแผนภาพนะครับก็ได้แก่เรื่องของกระบวนการนะครับความสัมพันธ์ ร,รวมไปถึงส่วนประกอบต่างๆหรือว่าโครงสร้างภายในเหล่านี้นะครับเหมาะที่จะนํามาทําเป็นแผนภาพครับลักษณะของแผนภาพที่ดีครับ 1. จะต้องมีรูปแบบง่ายๆสแสดงแนวคิดเพียงแนวคิดเดียว 2. ควรมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับมีรูปภาพแล้วก็ตัวอักษรที่อ่านได้อย่างชัดเจน 3. ใช้สีเป็นการสแสดงความแตกต่างหรือความเหมือนกันนะครับเพื่อ แสดงให้เห็นความหมายของภาพที่เห็นนั้นอย่างชัดเจนและ 4. ควรใช้รูปภาพสัญลักษณ์มากกว่าการใช้ตัวหนังสือนะครับเทคนิคในการนำเสนอแผนภาพร่วมกับการเรียนการสอนนะครับ 1. การเลือกใช้แผนภาพนะครับควรเลือกใช้แผนภาพที่ผู้เรียนนั้นควรจะต้องมีพื้นฐานความรู้ในเรื่องนั้นมาพอสมควร 2. ควรใช้สดทัศนวสัสดุอื่น ที่เหมาะสมนะครับเอามาประกอบการใช้แผนภาพอย่างเช่นใช้รูปภาพใช้ของจริงใช้ภาพยนตร์เอามาประกอบการใช้แผนภาพครับ 3. แผนภาพนั้นนะครับควรจะต้องมีคําอธิบายนะครับทั้งนี้ก็เพื่อจะช่วยป้องกันการสับสนของผู้เรียน 4. เวลาใช้แผนภาพนะครับควรจะเน้นให้ผู้เรียนนั้นมีส่วนร่วมอยู่เสมอครับ และ5ครับควรจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในตัวแผนภาพนั้นๆครับ